เตรียมเป็นแคนดิเดตนายกสมัยต่อไป พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ไม่ต้องการตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน วันที่ 25 สิงหาคม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้ให้สัมภาษณ์ขณะลงพื้นที่ช่วยนายพงศธร ศรเพชรนรินทร์ ผู้สมัครสสเขต 3 ระยอง หาเสียงเลือกตั้งซ่อมว่าพรรคก้าวไกลมีความมั่นใจ แต่ไม่ประมาท ซึ่งมั่นใจว่าประชาชนยังไม่ลืมเรา ถึงแม้จะเป็นฝ่ายค้านก็จะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก ยังสร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชนได้ ส่วนบทบาทของพรรคก้าวไกลหลังจากนี้จะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกที่มากกว่าการทำงานฝ่ายค้านแบบรูทีน เพื่อเตรียมตัวในการเลือกตั้งครั้งต่อไป และการเลือกตั้งทุกระบบ ตั้งแต่อบจ.ท้องถิ่น สส สสร ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวแทนของประชาชน เราต้องเตรียมตัวที่จะเป็นผู้นำทางการเมืองต่อไป ไม่ว่าสถานะจะเป็นอย่างไร ผมไม่คิดว่าประชาชนเลือกผมมาเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ฉะนั้นคิดว่าไม่ได้เป็นตำแหน่งที่เราต้องการ เราต้องเตรียมตัวเพื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งครั้งต่อไป น่าจะเป็นในมุมมองนั้นมากกว่า โดยจะเป็นบทบาทของพรรคก้าวไกล และบทบาทของผมในฐานะผู้นำ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์กล่าว ส่วนที่มีประเด็นดราม่าทั้งเรื่องหมูกระทะและการแต่งกายนั้น พิธา ลิ้มเจริญรัตน์กล่าวว่าก็ต้องเข้มแข็งและให้ทำงานอย่างมีวุฒิภาวะ อย่าเสียสมาธิกับเรื่องที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชน ผมเชื่อว่าเพื่อนของผมคนนี้มีจิตใจเข้มแข็งอยู่แล้ว เป็นสสเขตมาตั้งแต่อนาคตใหม่ ผ่านอะไรมาเยอะ ผมคิดว่าเขาเอาอยู่ นายพิธากล่าว เมื่อถามว่ามองหรือไม่ว่าเป็นเกมที่ถูกบีบในสภาหรือไม่ นายพิธากล่าวว่าก็เป็นเกมในสภาไม่ได้บีบอะไร และตนไม่เชื่อว่านายปฏิพัฒน์จะรู้สึกอะไร นายพิธากล่าวถึงสภาพจิตใจของตนเองและคนในพรรคด้วยว่าสำหรับตนเวลาลงพื้นที่ประชาชนก็จะบอกว่าอย่าเสียใจ ตนพูดได้เต็มปากเต็มคำ ตนภูมิใจมากกับสิ่งที่เราได้ทำด้วยกัน ตอนเริ่มทำแคมเปญก็บอกแค่ 30 เสียง ตอนนี้โตมาเป็น 5 เท่า เป็น 150 เสียง ฉะนั้นก็ไม่มีอะไรให้เสียใจ มีแต่เรื่องที่จะต้องภูมิใจกับสิ่งที่เรียนรู้มา